สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวธาตุดินนะคะ ดินได้แก่ราศีกันย์ ราศีพฤษภ ราศีมังกร คลิปนี้เป็นคลิปส่องคนรักเก่านะคะ ของปักหลังนี้ของเดือนกรกฎานี้แล้วค่ะ หมอดูเป็นแบบโหราศาสตร์ไทย และพลังงานนี้เป็นพลังงานรวมนะคะล้วนๆเลย หมอไม่ได้เจาะจงของผู้ใดไม่ต้องยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเราว่าใช่ของเราไหมค่ะ ดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะคะ อันนี้เป็นฝั่งเขา อันนี้เป็นฝั่งคุณนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะหนึ่งเหรียญนะคะ ธาตุดินนะคะ มีโชคนะคะ โอเค คุณอาจจะคุยกับธาตุดินด้วยกันเองค่ะ กันย์พฤษภมังกรหนึ่งไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ จัตติกชาวตุลลัคนาตุลเด็กถือเหรียญดินพฤษภมังกรนะคะ อายุน้อยกว่าจัดเมนหนึ่งดาบนะธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะสองถ้วยแล้วก็คิงถือเหรียญธาตุดินนะคะธาตุดินเยอะมาก แล้วหกถ้วยด้วยนะคะ Reconciliation ไพ่นี้หมายถึงว่านะคะสิ่งเก่าๆนะคะจะได้หวนย้อนกลับมานะคะ เช่นคุณอาจจะได้เจอเพื่อนเก่าคนที่คุณคุ้นเคยสมัยประถมมัธยมเพื่อนในที่ทำงานนะคะ อาจจะมาเป็นคนรักของเราได้ด้วยหรือคนที่เคยห่างเหินคนที่เคยจบกันไปก็มีโอกาสได้ย้อนกลับมานะคะหรือ คนที่สามเลยนะคะเช่นคนที่เป็นคู่จากอดีตชาตินะคะสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันมานะคะคู่บุญคู่กัลยาณมิตรจะได้ปรากฏนะคะ Judgment กับ Justice ขึ้นตรงนี้นะคะคนที่เคยสร้างกุศลร่วมกันมานะคะจะได้เป็นคู่ที่ย้อนกลับมาหากันนะคะถ้าหมอบอกว่าคนเก่าๆไม่ได้แปลว่าทุกคนนะคะ อันนี้เป็นคลิปรวมนะคะธาตุดินถ้าใครมีคู่ที่เป็นวาสนานะคะพรหมลิขิตยังมี บุญเกื้อหนุนกันอยู่ก็อาจจะได้มีโอกาสหวนกลับมา แต่ถ้า ถ้าใครที่ไม่ใช่หมอว่าก็ต้องได้เริ่มต้นใหม่เพราะหนึ่งเหรียญหนึ่งไม้เท้าหนึ่งดาบคือการเริ่มต้นใหม่ กับคู่ที่คุณได้เจอนะคะในอนาคตข้างหน้าอาจจะเป็นคนที่คุณคุ้นเคยนี่แหละนะคะอาจจะเป็นคู่จากอดีตชาติได้ด้วยนะคะที่ย้อนกลับมาเนาะนะคะส่วนไพ่ฝั่งเขา The Empress หนึ่งดาบมันตรงกับคุณด้วยนะคะ Justice แปดถ้วย Temperance ห้าเหรียญ นะคะฝั่งเขาเหงามากเศร้ามากเมื่อไม่มีคุณนะคะมีไพ่ของคนที่ขัดแย้งกันนะคะมีการที่ move on จากกันมานะคะที่ผ่านมาเนาะอดีตนะคะมีคนที่นิ่งเงียบต่างคนต่างไม่คุยต่างคนเงียบกันไปหมอขอดูดีกว่าอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะคะธาตุดินคะ นะคะ อดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะคะ ดูความรักอดีตที่ผ่านมาของธาตุดินนะคะ คุณอาจจะคุยกับธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะไนท์ถือดาบมีอารมณ์เหวี่ยงวีนใส่กันทะเลาะกันนะคะหรือ อาอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะมีอีโก้มีทิฐิก็ได้นะคะ The Hanged Man ความรักมันนิ่งมันหยุดมันเฉยมันเงียบไปหรือมีคนที่คิดว่ามันไปต่อไม่ได้หรือเปล่านะคะหรือจะพอแค่นี้ สองไม้เท้านะคะ เป็นอารมณ์ที่อยู่ด้วยกันนะคะ ที่อาจจะเป็นคนรักที่อยู่ต่างกัน หรือคนที่คุณคบ คนที่คุณคุย ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เราอาจจะอยู่กันละคนจังหวัด คนละประเทศก็ได้นะคะ หรือมีสองช้อยให้เลือก หรือมีคนที่รอคอยที่จะติดต่อสื่อสาร นะคะ แปดถ้วยมันรู้สึกมันถอดใจ มันเติมไม่เต็มในความรักนะคะ มีคนที่เดินออกมา ทั้งที่ยังรู้สึกดีนะคะ ในความรักความสัมพันธ์เนาะ ที่ผ่านมานะคะ ธาตุดินกันพฤษภมังกร มีคนที่นิ่งที่เงียบในความรักไปโฟกัสเรื่อง เรื่องเงินเรื่องงานของตัวเองนะคะ หกเหรียญนะคะ ที่ผ่านมามีคนที่เป็นผู้ให้มากกว่าได้รับ ให้เงินให้เวลาให้คุณค่า เอาใจใส่ทุกอย่าง คนรับก็รับอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ หรือความรักมัน มันคล้ายๆว่ามีการกู้หนี้ยืมสินกันหรือเปล่า นะคะ อ่า นะคะ ขอดูที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะคะ Temperance ชาวธนูลัคนาธนู ความรักนี้มีคนที่ไปไปกลับๆอยู่เสมอนะคะ ที่ตัดกันไม่ขาด หรือความรักมันอยู่ไกลกัน แต่ถ้าอยู่ใกล้มันก็เติม เติมไม่ได้เท่าที่ใจต้องการ คือมันไม่เต็มนะคะ มีคนที่ตีตัวออกห่าง มีคนที่อาจจะไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นก็ได้นะคะ ในความรักนี้เนาะนะคะ The Fool คุณอาจจะไปเจอใครที่เขาไม่หยุดอยู่กับเรา เขาเป็นคนที่สายชิลๆน่ะ เจ้าชู้ มีตัวเลือกเยอะ หรือมีคนที่เริ่มมองอนาคตไปข้างหน้าว่าอยากจะมีโอกาสใหม่ เริ่มต้นใหม่กับตรงนี้มันเติมไม่เต็มนะคะ มันไม่มีการเอาใจใส่ดูแลกัน มันนิ่ง มันเงียบไปหรือเปล่า นะคะ หรือความรักมันห่างกันออกมาก็ได้นะคะ The Empress มีคนที่อายุต่างกันแน่นอนละค่ะ มีคนที่เป็นผู้ให้ ให้เงิน ให้ใจ ให้ ให้ความดูแลเอาใจใส่ทุกอย่างที่ผ่านมานะคะ Judgment นะคะ มีการปลดปล่อยนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ มีคนที่ปล่อยที่วางปลงได้นะคะ แล้วแต่บุญ แล้วแต่วาสนา แล้วแต่เวรแต่กรรม บางคนอาจจะคิดอย่างนี้นะคะ เป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่หมอเห็น ถ้าคุณทำดีแล้วค่ะ ธาตุดิน หมอเห็นไพ่นะคะ เขาจะเห็นคุณเห็นค่าของเราเนาะ ไพ่พวกนี้นะคะ บางคนอายุต่างกัน มีปัญหาที่ขัดแย้งกันได้นะคะ มีคนที่รู้สึกพักเบรกพักใจห่างออกมานะคะ มาอยู่นิ่งๆเงียบๆของตัวเองนะคะ หมอเห็นไพ่นะคะ ธาตุดินคน บางคนมีคนใหม่เข้ามานะคะ ในความสัมพันธ์ หมอขอดูว่าเขาคิดยังไงกับธาตุดินบ้างนะคะ คนรักเก่าของคุณเขาคิดยังไง คนที่ห่างเหินไป คนเก่าๆที่คุณคุ้นเคยนะคะ ได้หมดเลย เขาคิดยังไงกับชาวธาตุดิน ขอดูพลังงานเขาคิดยังไงกับคุณบ้างนะคะ สองไม้เท้ามีคนที่รอคอยนะคะ รอคนเก่ารอคนไกล รอที่จากไปเขาอาจจะรอคุยรอเคลียร์กับคุณนะคะ ก็ได้นะคะ ไนท์ถือดาบนะคะ เขาคิดว่าคุณอารมณ์เหวี่ยงวีนหรือเปล่า เราเอาแต่ใจตัวเองไหมที่ผ่านมานะคะ เราคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องหรือเปล่า ห้าดาบนะคะ มีคนที่ทัศนคติบางอย่างไม่ตรงกัน มีอีโก้ มีทิฐิ หรือห่างกันออกมา มันมีอะไรที่มันไม่ตรงกันนะคะ ในความคิด The Hermit ชาวกันลัคนากันนะคะ มันเงียบมันนิ่งกันไปนานแล้วนะคะ เราต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ตัวเองรอ เขารอคุณมาง้อ หรือเขารอที่จะคุยจะเคลียร์ก็ได้นะคะ ในความรักนี้ เขาคิดยังไงอีกคะ เขาคิดยังไงอีกคะ ค่ะ เด็กถือดาบธาตุลมตุลกุมเมถุน เขาแอบสืบแอบส่องแอบมองคุณอยู่ก็ได้นะคะ หรือคุณบล็อกการสื่อสารกันไป หรือปิดกั้นมีกำแพง หรือเขาคิดว่าถ้าคนที่อายุมากแล้วก็อาจจะเป็นนิสัยที่บางช่วงบางเวลาเรามีใช่ไหมคะ ง้องแง้งเอาแต่ใจดื้อที่มีทิฐินะคะ อ่า อารมณ์เหวี่ยงวีน เขาคิดถึงคุณนะคะ คิดถึงสิ่งเก่าๆ อยากย้อนกลับมานะคะ อืม Judgment เขาคิดว่าอยากให้บางอย่างนะคะ Judgment กับ The Death The Death คือชาวพิจิกลัคนาพิจิก คุณอาจจะคุยกับคนต่างชาติแดนไกล ต่างอายุได้ หรือคนพ่อม่ายแม่ม่ายได้หมดนะคะ เขาอยากอะไรที่มันห่างไปแล้ว หรือจบไปแล้วก็ได้นะคะ ให้ได้ตื่นได้ฟื้นกลับมา ให้ได้กลับย้อนกลับมาได้คุยกันนะคะ อันนี้ในความคิดของเขาที่หมออ่านได้ เพราะเขาคิดว่าเขาตัดคุณไม่ขาดค่ะ เพราะคุณน่าจะเป็น Dream Place นะคะ คนที่ใช่ คนที่ดูแลเขาดีนะคะ ใน ในความคิดที่เขาคิดว่าคุณนี่แหละคือคนที่ใช่ หรือถ้าเขามีตัวเลือกเลือกเยอะ อาจจะคิดว่าคุณเป็นช้อยที่ดีที่สุดของเขา หรือถ้าคุณเป็นแฟนกันแล้ว แต่งงานก็ได้ไม่แต่ง หรือเคยอยู่กันมานาน เป็นแฟนนะคะ เขาอาจจะคิดว่าคุณนี่แหละคือคนที่ใช่ของเขาเป็น Dream Place นะคะ เป็นคนที่ดูแลดีให้ ให้เขาทุกอย่างนะคะ มันอาจจะห่างกันไปแล้ว ตอนนี้เขาคิดว่าเขาอยากย้อนเวลาได้ อยากกลับมาหาคุณก็ได้นะคะ อยากเริ่มต้นกันใหม่นะคะ อยากมาปรับเปลี่ยนความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้น อยากจะมาเคลียร์มาคุยนะคะ เพราะไพ่พวกนี้มันขึ้นมาเหมือนกันหมดเลยนะคะ เขาไม่มีคุณเขาเหงานะคะ หรือ หรือไม่มีตังค์นะคะ ไพ่มันขึ้นมาห้าเหรียญในตัวเขา เดี๋ยวหมอดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์คนธาตุดินจะเป็นยังไงบ้างในปักหลังของเดือนกรกฎานะคะ อ่านะคะ บางคนคุยกับชาวพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ไพ่พระขึ้นนะคะ สเตนสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ หกไม้เท้า จะได้คุยได้เคลียร์กันนะคะ หมอเห็นตรงนี้นะคะ อืม นะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หนึ่งถ้วย บางคนมีคนใหม่เข้ามาแทรก บางคนได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ๆ เพราะคุณคือความเข้าใจนะคะ มีคนที่มีอะไรที่คล้ายกัน ค่ะ มีคนที่มีอะไรคล้ายๆกับเรานะคะ Magician นะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์คนธาตุดินจะเป็นยังไงนะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ อ่า ไพ่พวกนี้ขึ้นมานะคะ The World ความรักคือความเข้าใจนะคะ หมอเห็นแนวโน้มความสัมพันธ์คนธาตุดินคนที่มีแฟนนะคะ แต่งงานก็ได้ไม่แต่งก็ได้คบกันมานานมีสถานะนี้นะคะ หมอเห็นไพ่นี่คือการคืนดีกันได้หวนกลับมานะคะ ได้คบกันเพราะว่าคุณกับเขามันมีคู่ที่เป็นพลังงานที่เป็นจิตวิญญาณที่มีมีอะไรที่คล้ายกัน มีคนที่อายุต่างกันได้ด้วยกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ มีคนที่อยาก take action แต่มีคนที่นิ่งๆนะคะในความสัมพันธ์ ถ้านะคะมีอะไรที่ มันเป็นมันเหมือนนะคะ คู่ที่ มันเป็นคู่ที่มีความผูกพันกัน มีจิตวิญญาณที่คล้ายๆกันนะคะ มีอะไรที่นึกถึงกันหมอว่ายังกลับมาแล้วปรับตัวเข้าหากัน และเข้าใจกันมากขึ้น บางคนมีคู่ที่อยู่แดนไกลต่างชาติ มันอาจจะมีช่วงเวลาหนึ่งๆที่เราไม่เข้าใจกัน หมอเห็นมีการได้ย้อนกลับมาได้คืนดีกันสำหรับบางคนนะคะ แต่ถ้าเป็นคนโสดหมอเห็นเป็นแบบนี้ค่ะหนึ่งคุณได้เริ่มต้นใหม่ คนที่อยู่ที่ทำงานด้วยด้วยกัน คนที่เป็นโรคสายงานด้วยกัน หรือเกี่ยวกับการสายงานของคุณนี่แหละค่ะ หรือคนต่างชาติคนแดนไกล คนที่พบเจอกันทางโลกออนไลน์นะคะ เป็นสองไม้เท้า เช่นทางเฟซทางไลน์ทาง WhatsApp ทางอะไรได้หมดนะคะ ที่เป็นโซเชียลนะคะ ที่จะรู้จักกัน จะมีนิสัยคล้ายๆกับคุณนะคะ เนี่ยค่ะ คนนั้นคือคนที่ใช่นะคะ คนที่เขาอาจจะทำแต่งาน ถามว่ามั่นคงไหมนะคะ เขาก็มีความมั่นคงระดับหนึ่ง เป็นพรหมลิขิตที่ให้ได้เจอกันนะคะ แต่จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ หมอไม่เห็นไพ่ก้าวกระโดด แต่สำหรับบางท่านนะคะ สำหรับธาตุดินนะคะ หมอพูดเป็นสองกรณี อะไรที่มันไวๆนะคะ ไพ่พวกนี้นะคะ ไนท์ถือไม้เท้ากับ แปดไม้เท้าส่วนใหญ่มันจะเป็น one night stand one night stand คือคุณจะเจอใครที่รู้สึก เอ้ยทำไมเราคิดถึงเขามาก เขาก็คิดถึงเรา คุยกันเช้าเที่ยงเย็นนะคะ เจอกัน นะคะ คุยสิบวัน ยี่สิบวัน หรือหนึ่งเดือนนะคะ มานัดเจอกัน มันอาจจะมีอะไรกันไว แล้วมันเหมือนไฟไหม้ฟางนะคะ ที่มัน มันหมดไปแล้วนะคะ โปรโมชั่นก็หมด มันจะค่อยๆจืดจาง หมอจึงแนะนำให้ค่อยคุย ค่อยๆศึกษานะคะ เพราะความรักมันค่อยๆสุกงอมดีกว่า ถ้าใช่ มันก็จะอยู่กับเราไปนานๆ ค่อยๆเรียนรู้นิสัยใจคอกัน มันจะรู้จักตัวตนของกันและกันนะคะ ขึ้นมา เขาจะมีอะไรคล้ายๆกับคุณ มี passion แรงดึงดูดเข้าหากันนะคะ บางคนมีการไปๆกลับๆของคนที่คุ้นเคยห่างกันไป อาจจะได้หวนย้อนกลับมาก็ได้นะคะ ที่คุณคุ้นเคยมาก่อน เคยคุยแล้วเงียบกันไปห่างกันไป มีโอกาสได้ย้อนกลับเข้ามาได้ด้วยนะคะ เพราะไพ่พวกนี้มันขึ้นนะคะ อืม นะคะ หมอขออนุญาตเก็บนะคะ แล้วก็นะคะไพ่ตรงนี้ก็ยังบอกนะคะ สิ่งเก่าๆอาจจะได้หวนกลับมา อาจจะเป็นคนที่คุณคุ้นเคย คนรู้จักก็ได้ที่ห่างออกไปนะคะ เป็นเพราะสภาวะอะไรหลายๆอย่าง หรือเป็นคนที่เคยจบกับคุณก็ได้นะคะ มีส่วน หรือถ้าไม่ใช่สามจำพวกนี้แปลว่าคนที่เราคุ้นเคยมาจากแต่ชาติปางไหนชาติอดีตนะคะ ที่คุณอธิษฐานขอพรมาร่วมกันนะคะ คู่สัญญา คู่ที่เคยสร้างกุศลร่วมกันมานะคะ มีโอกาสจะได้เจอนะคะ งั้นหมอไพ่แนะนำดีกว่าชาวธาตุดินนะคะ ไพ่จะแนะนำธาตุดินยังไงบ้างนะคะ อ่าขอดู ดูเงินกับงานนิดนึงนะคะ ถ้าใครตกงานอยู่มีโอกาสได้เปลี่ยนงานใหม่ได้ย้ายงานใหม่หรือปรับหรือเปลี่ยนบ้านนะคะ บ้านคุณอาจจะมีการซ่อมแซม ย้ายงานย้ายบ้านหรือปรับเปลี่ยนนะคะ บ้านหรือเกี่ยวกับงานก็ได้นะคะ บางคนเหนื่อยอยาก move on ก็ใช้เวลานิดนึง บางคนมีงานสองงาน ถ้ารองานอยู่แปลว่าคุณจะได้งานนะคะ อาจจะได้งานจากสายเพื่อนหรือคนรู้จักนะคะ ให้นะคะ คุณมีความสามารถอยู่แล้วนะคะ หมอบอกอย่างนี้ดีกว่านะคะ มีโอกาสนะคะ โอเค งั้นหมอขอไพ่แนะนำดีกว่า การเงินก็นะคะ ใช้เงิน ใช้เงินเยอะนะคะ รายจ่ายเยอะเนาะนะคะ ไพ่จะแนะนำยังไงบ้างนะคะ การค้าการขายออนไลน์ก็ยังโอเคอยู่นะคะ ที่หมอเห็น ไพ่แนะนำธาตุดินยังไง สิบถ้วยนะคะ หกเหรียญ แปดไม้เท้า คิงถือถ้วยนะคะ เดมเพรส ไนท์ถือถ้วยนะคะ ห้าถ้วย อ่า หมอพูดอย่างนี้นะคะ ถ้าใครรอใครเกินหกเดือนหนึ่งปีแล้ว หรือความรักไปไปกลับกลับแล้วมันไม่ได้ดีขึ้น นะคะ หมอเห็นหนึ่งดาบ คุณจะใจแข็งขึ้น หรือคุณจะชัดเจนขึ้น ถ้าใครที่ คบกับใครมานาน มันมีโอกาสที่เขาคิดว่าคุณคือคนที่ใช่นะคะ มันจะชัดเจนขึ้นนะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมานะคะ ไพ่มีการเคลียร์อะไรบางอย่างแล้วจะชัดเจนขึ้น แต่ถ้าคุณรอใครไม่ได้กลับมาแล้ว หมออยากแนะนำว่า move on เถอะค่ะ ถ้วยที่มันตั้งอยู่นะคะ คนที่จะเข้ามาจะเป็นคู่ที่มาจากอดีตชาติ หรือคนที่เคยร่วมสร้างบุญกุศลกัลยาณมิตรนะคะ จะปรากฏไพ่พวกนี้เป็นไพ่คู่ที่ออกมานะคะ เห็นไหม The Emperor นะคะ The Empress ก็เป็นไพ่คู่กัน มันเป็นไพ่ใต้สำรับนะคะ คุณจะได้เจอคนใหม่คนที่ใช่นะคะ คนที่จะมีแนวความคิดมองอนาคตไปด้วยกันไม่ได้มาเล่นๆนะคะ ไพ่ยังบอกนะคะ คุณเป็น Empress คุณไม่ต้องวิ่งตามใครค่ะธาตุดิน เดี๋ยวสิ่งใดที่มันเป็นคนที่ใช่ เดี๋ยวเขาจะย้อนกลับมา มีคนขอโอกาส มีความรักจากคุณแน่นอนละค่ะ จะมีการสื่อสารกันเกิดขึ้น ถ้าคุณเป็นคนที่ให้อยู่ฝ่ายเดียว ไม่ว่าจะเป็นคนที่มาฟังนะคะ อ่า ชาวสองก็ดี หรือใครเป็นคนที่ให้ หมอแนะนำว่าเราควรเป็นผู้ให้และได้รับพอๆกันนะคะ การให้นะคะ แรกๆคุณอาจจะรู้สึกดีนะคะ แต่นานๆไปคุณจะรู้สึกว่าทำไมเราอยู่ให้อยู่ฝ่ายเดียว ไม่ใช่แต่ให้เงินให้ทองอย่างเดียวนะคะ ให้อะไรหลายๆอย่าง ขอโทษก่อน แนะคะ take action ไปก่อนอะไรไปก่อนหมอว่าคุณรอที่จะเป็นผู้รับบ้าง ความรักมันถึงจะเกื้อกูลซึ่งกันและกันไปกันรอดนะคะ ไพ่ออกมาอย่างนี้คุณยังไปต่อได้นะคะ ถ้าใช่คนที่ใช่ เดี๋ยวจะได้ย้อนกลับมา แต่ถ้าไม่ใช่มันจะจบไปคุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ เป็นคนที่คุณรู้จักคนที่คู่ที่คุณจากอดีตชาติก็ได้ที่เคยเกื้อหนุนกันมาสร้างกุศลกันมานะคะ คนที่คุณขอพรนั่นแหละค่ะ ขอบคุณนะคะธาตุดินนะคะ ขอให้คุณมีแต่สิ่งดีๆนะคะ ชอบช่วยกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ